พี่น้องนะครับมีความสุขความเจริญนะครับเนาะ
ประกาศ รถทะเบียน
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สม สิ่งที่พี่น้องปรารถนา
ขอท
ทุกประการนะครับสำหรับผมกับ สีกาว
7291 นครราชสีมา
พบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาให้เกียรติมา
ไปขยับรถของท่านด้วยจ้า
ร่วมงานในครั้งนี้เพียงสำนีก่อนนะครับลำดับต่อไปกับสิมอบให้ทาง
ขอทอ 7291 นครราชสีมา
ท่านประธานเพิ่นได้กล่าวเปิดและการพี่น้องได้ม่วนซื่นกับหมอลำที่จ้างมา
ไปขยับรถของท่านด้วยจ้า
สมโภช อุโบสถในครั้งนี้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ตามนี้เนาะ ไปทางโน้นอีกนะ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่าน
ไป ของคุณอีก
ผู้ใหญ่ นะครับอภิโชคชัยรสนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่
ของปอปา โอ้ยโยมแม่
4นะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
ร่วมบุญอีก 100 บาทนี่อ้าวรับพระพิฆเนศไปโยมแม่
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีนะครับท่านสุมิตรสมใจยานนท์นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองเรือนะครับได้กล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับ
นะ จ้าสาธุเพียง อ้าว
ก็ กับนมัสการพระคุณเจ้านะครับ
แม่จ๊ะจ๋า น้องต้นหอมอยู่
แล้วก็ เลื่อนประธาน
หน้าศาลานะ
และก็คณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับ
มารับ
ร่วมทั้งคณะกรรมการรักษาความสงบ
ที่กองอำนวยการด้วยนะ
เจ้าหน้าที่
แม่จ๊ะจ๋าลูกสาวมานั่งรออยู่กองอำนวยการแล
แล้วก็ ชาวบ้าน บ้านไม้ทลาดบ้านทลาดแล้วก็บ้านใกล้ริมเคียงทุกท่านครับ
้ว มารับลูกสาวด้วยใครทำลูกหาย
วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา
นะ
ร่วม
เนี่ย
เปิด
คนเยอะนะ
การแสดงของหมอลำคณะดังเนาะปฐมบันเทิงศิลป์
ดูแลลูก ดูแลหลานด้วยเด้
ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องร่วมกันกับ
อนะ
ชาวบ้านในการที่เฉลิมฉลอง ปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วก็ฉลองอุโบสถ
จ้าสาธุสาธุคุณโยม
ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่น
ร่วมบุญซื้อที่ดินจะ 10 20นะบาท 2 บาท
ก็ขอแสดงความยินดีนำกับชาวชุมชนบ้านทลาดนะครับ หลายคนบ่ทราบเลยครับว่า
ทำบุญสร้างโบสถ์กันตรงนี้ก็ได้แล้วคุณโยมเนาะ
วัดก่อตั้งมาตั้งแต่ปี
จ้า100นี่
2444 ผมสอบถามพยาบาล
เอาพระพิฆเนศไปเนาะนี่สวยๆพระพิฆเนศนี่นะ
เป็นเวลา
จ้าสาธุสาธุ
124 ปี นะครับ
สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิลาโภชโยนิจังเพียง
โอ้เป็นยานาในสองช่วงอายุคน แล้วก็เป็นการร่วมใจ
รวยเฮงเฮงรวยรวยนะคุณโยมนะ
ร่วมความหักสามัคคี
ทำบุญที่ดิน 100 บาทนี่เดี๋ยวหลวงตาแจกนั่นแหละนะ
สาธารณชน ทั้งชุมชนแล้วก็ ชาวตำบลหนองเรือแล้วก็ใกล้เคียงนะครับ
นี่ทำบุญ 100 บาทจะได้หมดถาดสักทีนะคุณโยม
ที่ร่วมกัน นะครับ ขอแสดงความยินดีนำได้โบสถ์ที่สวยงาม
นะ
สวยแปลกตาครับ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสเอามาให้แจกแล้ว
สวยโดดเด่นร่วมนะครับแสดงความยินดีนำนะครับ
นะหลวงตาก็จะแจกนี่แหละนะ
โอกาสนี้ ก็ ขอให้พี่น้องได้ รับชมนะครับผมขอเปิด ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับผมขอเปิดทำการแสดงนะครับของหมอลำคาดังปฐมบันเทิงศิลป์ณบัดนี้ขอบคุณครับ
ทราบว่าจะมีพลุจุดนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ พลุนี้นะคะสนับสนุนจากเสี่ยแดงและเจ๊ชมนะคะ เจ้าภาพใหญ่ของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะกลองยาวนะคะ องค์พญานาค ลูกนิมิตโพนะคะ แล้วก็พลุทั้ง 3 วันเลยค่ะ ขอแสดงความชื่นชมด้วยเสียงปรบมือยาวๆด้วยค่ะ ค่ะ ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะคะตามอัธยาศัยค่ะ
ครับ ตรงนี้ ครับ ครับกราบขอบคุณนะครับท่านประธาน นะครับนายกเทศมนตรีนะครับและท่านรอง ประกอบไปด้วยนะครับทาง คณะผู้นำ
ใช่ค่ะ
นะครับ และก็คณะกรรมการจัดงานในวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานใน
ค่ะ ค่ะ ชื่นชมความสวยงามนะคะ
พิธีเปิดนะครับ
วัดสีเขียวของเรา
ก็คงจะเป็นวันที่สองนะครับที่เรามีหมอลำใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะเราสร้างโบสถ์นี้มาเป็นระยะเวลา7 ปี 8 เดือน 6 วันนะคะซึ่งวันนี้เนาะคณะประถมบันเทิงศิลป์กำลังเรารอเราอยู่เบื้องหลังนี้ทุกคนตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หมอลำหมายเลขหนึ่งนะครับคณะประถมบันเทิงศิลป์ก็คงจะพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่นะครับการแสดงการรับชมนะครับพวกเราสองคนนั้นวันนี้รับหน้าที่พิธีกรกับผมคุณครูคงเดชแก้วมาก
ใช่ค่ะ ฉันนางนพรแก้วพวงนะคะขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังคณะประถมบันเทิงศิลป์อย่างมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
พิธีเปิดงานผ่านไปเรียบร้อย ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลครับ หนองเรือพร้อมคณะพร้อม คุณพ่อผู้ใหญ่ ทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายปกครอง ขอบคุณท่านคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ พี่น้อง พระราม หนองเรือ พี่น้องโนนสังหนองบัวลำพูทางฝั่งอุดรขอนแก่นจังและหม่องและบอลนอกบ่อบุญใหญ่เมอนี่ประถมบันเทิงศิลป์ครับงานปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถ วัดบุรพาพิทยารามพระรามหนองเรือโนนสังหนองบัวลำพูพร้อมมอบความสุขให้กับแฟนๆครับ
Ladies and gentlemen.
ทั่วประเทศ เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า และปุ๋ยตรากล้าต่ำผู้ให้การสนับสนุนหลักทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ การแสดงค่ำคืนนี้ของลูกหลาน โปรดประทานพรวิเศษให้ได้เห็น ท่านเจ้าภาพจงสุขียลำเขต ผู้ชมเป็นเสมือนแก้วมีพระคุณ แม่ทั้งเจ็ดพร้อมครูผู้ประสิทธิ์ เทพนิมิตน้อมบูชาไว้เหนือสิ่ง10 นิ้วยกประนมด้วยภาคพี ไม่ลบเลือนขอพรแม่ประทานเธอ พุทเทพุทธ พุทธ พุทธ นะมะนะมะ มหาเตชะวันโต พุทโธพุทธ นะมะนะมะ มหานิยมพันเต สิบนี้วันทาครูบา องค์แม่บา สี ลูกกราบขอพร